มาร์คคลอโรฟิลนอกจากแก้ปัญหาสิวแล้วทำอะไรได้อีกนะคะ ถามมาก็ตอบไปแบบนี้นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยเรารู้กันดีแล้วว่าสิว ข้อที่สองก็คือรอยดำจากสิวค่ะ ปกติหลังจากที่เราเป็นสิว โดยเฉพาะยิ่งสิวอักเสบเนี่ยมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเม็ดสีตกร่วงนะหรือเรียกว่า hyperpigment ก็ได้นะมันมันเกิดการผลิตเม็ดสีเกิน ซึ่งเราก็จะพบเสมอว่าเป็นสิวอาจจะประมาณหนึ่งสัปดาห์หาย แต่ว่ารอยดำจากสิวก็อยู่กับเราอีกเป็นเดือนๆเลย เพราะนั้นมาร์คโคลนรายการนี้นะโคลนคลอโรฟิลเนี่ยช่วยจางรอยดำสิวได้นี่เป็นข้อสองนะคะ ข้อที่สามเนี่ยเขา ช่วยทำให้รอยหลุมสิวตื้นเต็มได้เร็วขึ้น เอ่อเวลาที่เราเป็นสิวอักเสบเนี่ยมันจะมีการสูญเสียเนื้อผิวไปส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยพูดง่ายว่าเป็นส่วนของเส้นใยคอลลาเจนนี่แหละนะคะ ที่พูดง่ายว่า ผลิตขึ้นมาไม่ทันแล้วก็สารขึ้นมาได้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนื้อผิวก็จะเป็นยุบๆเป็นหลุมๆทีนี้ในขณะที่รอยสิวของเราเนี่ยพอสิวหายไปมันจะเป็นรอยแดงถูกไหมจังหวะรอยแดงเนี่ยแหละเราอ่ะอย่าเพิ่งหยุดพอกคือบางท่านเนี่ยเวลาพอกตัว มาร์กหน้าเนี่ยพอสิวเริ่มหลุดเริ่มแห้งเริ่มอะไรไปเงี้ยท่านหยุดละ ให้พอกต่อค่ะ นอกจากรอยดำจะลดแล้วเนี่ยรอยหลุมที่จะเป็นเนี่ยมันจะตื้นขึ้นนะคะ มันตื้นขึ้นเพราะมันไป เร่งกระบวนการสร้างเซลล์ผิวใหม่เนาะแล้วก็ช่วยทำให้เส้นใยคอลลาเจนเนี่ยมันฟูตัวได้ดี เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้รอยหลุมสิวตื้นเต็มนะคะ ถัดมา ช่วยเก็บน้ำมันส่วนเกินบนหน้าผิวก็แก้ปัญหาเรื่องหน้ามันเกินไป ซึ่งตรงนี้ไปทำให้ผลการแต่งหน้าออกมาดี และข้อต่อมาก็คือรูขุมขนมันกระชับขึ้นนะคะรูขุมขนชิดขึ้น เวลาแต่งหน้าทาแป้งก็ติดดี แล้วก็หน้าก็จะมีเงาเงานะ จริงๆแล้วผิวหน้าคนที่ดูเงา หรือดูใสมีประกายอะไรก็ตามเนี่ย เกิดจากรูขุมขนละเอียด นะบางท่านเนี่ยอายุมากแล้ว หลายๆท่านไปเจออาม่าแถวแถวเยาวราชอะ รูขุมขนละเอียดมาก ถึงแม้ว่าจะแบบอาม่ามีอายุเยอะแล้วใช่ไหมแต่ว่าคุณท่านเห็นว่าแบบแก้มใสบางคนแบบแก้มเหมือนตูดเด็กเลยอะไรเงี้ยขนาดอายุเยอะมากแล้วนั่นนะคะรูขุมขนละเอียดนะพอรูขุมขนละเอียดมันจะเกิดเงาอะเกิดเงาใส แล้วก็มาร์คคลอโรฟิลก็ยังให้เรื่องของการช่วยผลัดเซลล์ เสื่อมสภาพออกไปได้ไวก็ทำให้หน้าผิวกระจ่างใสจะมีปัญหาเรื่องแบบ ฝ้ากระเล็กๆน้อยๆแทรกอยู่แต่มีสิวด้วยเงี้ยไม่ต้องซื้อแบบมาร์กหน้าแก้ฝ้าหนึ่งแก้สิวหนึ่งไหมไม่จำเป็นค่ะใช้มาร์คคลอโรฟิลเลยค่ะลงก็ได้เหมือนกันค่ะรอยฝ้าท่านก็จางลงเช่นกันเพราะว่าในกระบวนการดูแลของคลอโรฟิลเองเนี่ยเขาเป็นกลุ่มดีท็อกอ่ะมันช่วยเรื่องของอาการช่วยลดของเสียนะช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเราเย็นลงเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการผลิตเม็ดสีฝ้ากระที่น้อยลงก็ได้หน้าขาวกระจ่างใสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าอะไรนะมาร์กหน้าหนึ่งหลอดเทียบเท่ากับการใช้บำรุงแบบครบเซตก็เพราะตรงนี้แหละค่ะมันใช้เวลาเพียงประมาณสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีในการพอกไว้บนหน้าเพราะนั้นต้องใช้อัตราส่วนของบำรุงแล้วก็การซึมลงผิวค่อนข้างเร็วแล้วก็เข้มข้นมากๆเนี่ยลงไปในยี่สิบนาทีประมาณนี้ ให้มันแบบได้ผิวที่แบบมันฟื้นฟูเลยเพราะนั้น การมาร์กหน้าจึงเป็น ตัวช่วยทำให้ผิวดีได้โดยอาศัยระยะเวลาไม่นานค่ะ ถูกใจสำหรับสายที่แบบไม่อยากจะแบบทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง คือพอเราทำความสะอาดหน้าเสร็จเอาตัวมาร์กหน้าทาหน้าทิ้งไว้ ได้เวลาอาบน้ำแล้วเข้าไปล้างหน้าเลย อันเนี้ยจบเหมือนเหมือนได้ทำหลายอย่างมากค่ะทำความสะอาดรูขุมขนรักษาสิวบีบกระชับรูขุมขนปรับสีผิวขาวกระจ่างใสให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยแก้ปัญหาร่องรอยหลุมสิวโอ้ครบชิ้นเดียวจบครบทุกปัญหาจะบอกว่าแบบนั้นก็ได้นะคืออยากรู้ต้องต้องลองใช้ดูค่ะมันเป็น product ที่แบบพิเศษจริงๆค่ะ